โลกของผมถ้าใครจามจะแท้ง
ลูกฉันลูกฉันหายไปไหนอะ
เหลือพวกคุณสองคนแล้วนะ ถ้าหน้าท้องใคร มีขนแบบผมเนี่ย คนคนนั้นแหละครับท้องลูกของผมอยู่ คุณท้องลูกผมตัวจริง
ไม่จริง ขนเหมือนกัน ท้องฉันก็มีขนเหมือนกัน
เป็นไปไม่ได้อ่ะผมสามารถมีลูกได้แค่คนเดียวนี่ แปลว่าหนึ่งในสองคนนี้ กำลังโกหกเรา
แล้วทีนี้คุณจะยังไงเหรอคะ
แล้วลูกจะรู้ได้ไงว่าคนไหนท้องลูกของลูกจริงๆ
ก็ท้องไงครับ ว่าใครมีขนแบบผมเนี่ย ก็คนคนนั้นแหละครับ
คราวนี้แหละท้องเหมือนกันขนาดนี้ยังไงมันก็ต้องเชื่อฉัน
งั้น ผมขอดูไปก่อนแล้วกัน รอจนกว่าจะคลอดก็แล้วกัน คราวนี้แหละ จะได้รู้ความจริงกันไปเลย นี่มันก็สิบสองเดือนแล้วทำไมยังไม่คลอดอีกวะ นี่พวกคุณสองคน พวกคุณสองคนควรคลอดตั้งแต่เก้าเดือนแล้วไม่ใช่หรอ
ก็จริงค่ะ แต่คุณหมอบอกกับฉันว่า ถุงน้ำคร่ำของฉันมันยังไม่เปิด
ฉันก็ด้วยค่ะคุณหมอบอกว่า ลูกของฉันตัวใหญ่เกินไปก็เลยรอให้น้ำหนักลดก่อน
ผมไม่ได้โง่นะนี่มันเรื่องอะไรกันบอกผมมาตรงๆดิ
เออ ก็เพราะว่ามึงโง่ไงถึงได้โดนพวกกูสองคนหลอกเนี่ย
วันนี้ตั้งใจทำงานนะคะ
ครับ เอ่อวันนี้ผมมีประชุมเลิกดึกนะเลยน่าจะนอนบริษัท
อ๋อได้ค่ะฉันจะได้ไม่ต้องทำข้าวเย็นเผื่อ วันนี้แหละฉันจะจับให้ได้คาหนังคาเขา
คุณรอผมตรงนี้ก่อนนะ
โอเคค่ะ อีหน้าด้านมึงไม่รู้เหรอว่าเขามีเมียอยู่แล้วอะ คนอย่างมึงเนี่ยพ่อแม่สั่งสอนมายังไงหรอให้เป็นชู้กับผัวชาวบ้านอะฮะ
แกเป็นใคร อ๋อ คงเป็นนิวสินะ
แกรู้จักฉันได้ยังไง
แล้วทำไมฉันต้องไม่รู้จักอ่ะ ก็เพราะว่าผัวฉันเป็นคนขอให้มีแกเพิ่มเพื่อเป็นเมียอีกคนนึงไงล่ะแล้วแกก็ไม่มีสิทธิ์มาทำกับฉันแบบนี้เพราะว่าฉันมาก่อนแก
ไม่จริงฉันกับบาสเนี่ยคบกันมาตั้งสิบกว่าปี
แต่ว่าฉันคบกับบาสมายี่สิบปี
เป็นไปไม่ได้
ก็เพราะว่าแกมันโง่ไงล่ะ
แล้วคุณจะยอมให้ผู้ชายแบบนั้นเอาเปรียบผู้หญิงแบบเราไปถึงเมื่อไหร่ คุณไม่อยากเป็นบทเรียนผู้ชายแบบนั้นหรอ
นี่พวกคุณสองคนร่วมหัวหลอกผมเหรอ ให้ผมเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเพื่อเอาคืนผมเนี่ยนะ พวกคุณรู้อะไรไหม ผมต้องเอาบ้านไปจำนอง เอารถไปขายเพื่อมาดูแลจนกว่าลูกผมจะคลอดเนี่ย
ที่นี่รู้สึกไงบ้างอะ เมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังโดนหลอก
อย่าคิดว่าหลอกคนอื่นได้แค่คนเดียว อย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่กล้าทำเลวแต่เขาก็แค่ไม่ทำเลวก็เท่านั้น พอคนอื่นเขาทำเลวแบบที่ตัวเองทำบ้างอะรับผลให้ได้นะอีควาย